ความกลัวเป็นจินตนาการที่เราสร้างขึ้นภายในใจของเราเอง กลัวลำบาก กลัวผิดหวัง กลัวความล้มเหลว หากมองในด้านบวก ความกลัวก็เปรียบเสมือนภูมิคุ้มกันความล้มเหลว แต่หากมองในอีกด้าน ความกลัวก็เหมือนกับดักความสำเร็จ จนเราไม่กล้าทำอะไร ความกลัวเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นในใจจริงหรือไม่ Gift for Life จะร่วมแชร์ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ Gift for Life รายการที่พร้อมจะมอบของขวัญดีๆให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ และแขกรับเชิญของเราในวันนี้แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับ ความกลัวครับคุณหมอ ผมเองผมเคยคิดถึงคำนี้ มีคนสองประเภท ประเภทแรกครับ กลัวจนไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไรเลย ประเภทที่สองเนี่ยกลัวเหมือนกันคุณหมอ แต่ก็ยังดื้อด้านทำไปจนสำเร็จเนี่ยครับ คุณหมอคิดว่าตกลงเราควรจะกลัวไหมเนี่ย
ไหนดีกว่ากัน จริงๆแล้วเนี่ยนะคะความกลัวเนี่ยเป็นความรู้สึกพื้นฐานของมนุษย์นะคะแล้วทุกคนก็มีความกลัวทั้งนั้นน่ะ
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยความกลัวเกิดขึ้นจากอะไรความกลัวอาจจะเกิดขึ้นจากการที่เราไม่มีประสบการณ์ในสิ่งที่เราคิดจะทำเราไม่รู้จริงกับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยความกลัวมันเกิดจากประสบการณ์ที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาว่าคนเขาทำแบบนี้แล้วเขาไม่ประสบความสำเร็จนะคะจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองแบบที่คุณเอดว่าเนี่ยกลัวจนไม่กล้าทำอะไรกับกลัวแต่ก็ยัง
อืม ครับ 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 แต่ก็ยังดึงดันทำต่อ
ดึงดันทำไปเนี่ยถามว่าอย่างไหนดีกว่ากันก็จะบอกว่าไม่ดีทั้งคู่นะคะ
ครับ อืม
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้ากลัวจนไม่กล้าทำอะไรเนี่ยชีวิตก็คงไม่สามารถเดินไปข้างหน้าได้
ครับ
วิธีทอนความกลัวก็คืออะไรที่ไม่รู้เนี่ยต้องศึกษาหาความรู้ให้พร้อมก่อน
ครับ
ศึกษาจากหลายๆทางแล้วก็ต้องยอมรับว่าชีวิตมีความเสี่ยงได้ถ้าจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราไม่เคยทำแต่ในความเสี่ยงนั้นต้องเป็นความเสี่ยงที่เรายอมรับได้เช่นถ้าเรารู้ว่าเราจะต้องลงทุนห้าล้านเรายอมรับได้ไหมว่าถ้าเราเฟลหรือว่าเราไม่ล้มไม่ไม่ประสบความสำเร็จห้าล้านเนี่ยเรามีปัญญาจะมีชีวิตต่อโดยที่ไม่ลำบากจนเกินไปทั้งครอบครัวอย่างเงี้ยเป็นต้น
ครับ ครับอ่า ครับ ครับ
ส่วนคนที่กลัวแต่ก็ดึงดันที่จะทำอะไรไปทั้งๆที่ไม่พร้อมก็ต้องยอมรับว่าอยู่ในความเสี่ยงที่สูง
อืม
สูงเกินไปนะ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทอนความกลัวด้วยการทำอะไรให้เหมาะสมและมีเหตุมีผลพอที่จะรู้ว่าสิ่งที่เราทั้งๆที่ใจยังกลัวเนี่ยแต่ความเสี่ยงมันไม่มากนักเพราะว่าเราเนี่ยมีความพร้อมแล้วเป็นต้นนะคะ
ครับ ครับ พูดถึงเรื่องความกลัวเนี่ยนะครับท่านผู้ชมมันก็เข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของเราหลายๆเรื่องนะครับเช่นบางคนสมัครงานก็กลัวว่าจะทำงานแล้วเกิดทำทำไปแล้วไม่ชอบ
ค่ะ ค่ะ
บางคนก็กลัวว่าเรียนหนังสือเลือกคณะที่เรียนแล้วเรียนเรียนไปแล้วไม่ชอบเอ๊ะความกลัวเนี่ยครั้งแรกมันเกิดขึ้นได้เสมอ แต่เมื่อเราตัดสินใจไปแล้วเนี่ยคุณหมอมองว่าเราควรจะปรับตัวกับสิ่งที่เราได้ตัดสินใจยังไงดี
เคสนี้ง่ายค่ะไม่ได้เหมือนกับที่เมื่อกี้พูดนะคะคุณเอกพูดถึงว่าตัดสินใจเรียนไปแล้วตัดสินใจทำงานไปแล้วเนี่ยอันนี้เนี่ยยังกลัวอยู่ไม่เป็นไรค่ะมันเป็นธรรมดาที่เราจะกลัว
ครับ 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 อืม
แต่เราเรียนรู้ไปทำงานวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะคะว่าสิ่งนั้นน่ะคือสิ่งที่ไม่เหมาะกับตัวเรานะคะเพราะว่าขั้นตอนของการเรียนรู้หรือปรับตัวเนี่ยมันจะเป็นช่วงๆค่ะอาจารย์เอนะคะจะเรียนหนังสืออะไรหรือว่าจะทำงานที่ไหนเนี่ยลองปรับตัวเราขณะเดียวกันเราต้องยอมรับว่าหน้าที่ของเราไม่ว่าจะเรียนหนังสือหรือทำงานก็คือทำให้คนที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ้านายลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยยอมรับในตัวเราได้ยอมรับในพฤติกรรมได้ยอมรับความเป็นตัวตนของเราได้และการเรียนรู้เรื่องงานก็เป็นเรื่องที่เราต้องศึกษาต่อไปก็เชื่อว่าถ้าคิดแบบนี้นะคะเราก็ปรับตัวได้ไม่ยากค่ะ
อืม อ่าครับครับ ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ ความกลัวเนี่ยจะว่าไปแล้วก็เปรียบเสมือนภูมิคุ้มกันนะครับ แต่ถ้ามีมากเกินไป ความกลัวนี้ก็อาจจะส่งผลเสียต่อชีวิตได้เช่นกัน แต่สำหรับความกล้า ถ้ามีมากเกินไป ก็อาจจะทำให้ท่านพบกับความเสี่ยงนะครับ รายการ Gift for Life วันนี้ได้มอบของขวัญดีๆให้กับท่านผู้ชมไปแล้ว แต่ของขวัญชิ้นต่อไปจากรายการของเราจะเป็นอะไร ต้องคอยติดตามชมกันนะครับ วันนี้ผมพร้อมทั้งคุณหมอ ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
อะไรที่ไม่รู้เนี่ยต้องศึกษาหาความรู้ให้พร้อมก่อน ชีวิตมีความเสี่ยงได้แต่ในความเสี่ยงนั้นต้องเป็นความเสี่ยงที่เรายอมรับได้